สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเครื่องประดับมาแนะนำครับ เครื่องประดับที่อยู่ในถุงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ครับผม เป็นเข็มกลัดครับ เข็มกลัด ทองคำฝังเพชร เลขเก้า สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับ กล่องการ์ดเดิม สนใจนัดดู นัดชม ก่อนตัดสินใจได้ มีกล่องครบนะครับ นี่ครับ เข็มกลัดเลขเก้า สี่สิบเอ็ด ราคาที่เห็นมาเนี่ยซื้อมา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ น้ำหนักทอง สามจุดเจ็ด กรัม น้ำหนักเพชร ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ราคานี่ต่อรองได้นะครับ ถ้าเกิดราคา พอไหว ขาดทุน นิดหน่อยหรือพอสมควร ถ้าลองต่อรองดูมีตัวเลขบอกได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนี่ติดต่อได้เลยนะครับ ตามคำอธิบายด้านล่าง สวยครับ ไม่ได้ใช้เลย เลขเก้ามหามงคลครับ ขอบคุณครับ